สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยบ้านแสนสุข แต่ก่อนที่พวกเราจะไปนะคะคุณครูก็มีบทเพลงมาฝากหนึ่งบทเพลงนะคะ ชื่อว่าเพลงบ้านของฉันนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมร้องช่วยคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
ร้องเพลงกันจบกันแล้วนะคะ เด็กๆสนุกกันไหมคะ อ่าต่อมานะคะเราก็จะมาดูความหมายของบ้านนะคะ บ้านก็เป็นที่อยู่อาศัยของคน ภายในบ้านนะคะก็จะมีห้องต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวก ภายในห้องแต่ละห้องมีเครื่องใช้ที่แตกต่างกันออกไปตามประโยชน์ของการใช้งานนะคะ ทุกคนในบ้านก็ต้องมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดในบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำให้บ้านน่าอยู่น่าอาศัยยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยบ้านแสนสุขนะคะ หน่วยบ้านแสนสุขมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ประเภทของบ้าน สอง ประโยชน์ของบ้าน สาม ห้องต่างๆในบ้าน สี่ การดูแลรักษาบ้าน และห้า พื้นที่บริเวณรอบบ้านค่ะ อันดับแรกนะคะเรามาดูประเภทของบ้านกันนะคะ ประเภทของบ้านบ้านก็แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะคะ ประเภทที่หนึ่งบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ก็จะมีความสวยงาม คลาสสิก ทันสมัย แล้วเขาก็ว่ากันว่าทนต่อแผ่นดินไหวด้วยนะคะ เด็กๆเคยเห็นบ้านไม้ไหมคะ หรือบ้านเด็กคนไหนเป็นบ้านไม้บ้างคะ ประเภทที่สองนะคะ บ้านปูน ในปัจจุบันนะคะก็จะนิยมสร้างบ้านปูนกันเยอะนะคะ บ้านปูนก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ สามารถลงสีตามใจชอบของเราได้เลย และบ้านปูนนะคะก็สามารถสร้างได้เป็นหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น แล้วแต่ความสะดวกของผู้สร้างนะคะ และบ้านปูนนะคะก็สามารถปรับเข้ากับสภาพอากาศได้ดีนะคะ อากาศร้อนก็จะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ประเภทที่สามนะคะคือบ้านฟาง บ้านฟางในที่นี้ก็คือ ทำมาจากฟางข้าวนะคะ ในปัจจุบันเรานะคะก็จะไม่นิยมนำฟางมาทำบ้านกันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเถียงนาเล้าไก่นะคะ เพราะว่าบ้านฟางนะคะจะไม่ทนต่อลมฝนนะคะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของบ้านนะคะ บ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นของคนเรานะคะ เป็นที่ที่เราได้ทำ กิจกรรมประจำวันนะคะ ได้แก่การกิน การนอน การขับถ่าย แล้วก็การชำระร่างกายนั่นเองนะคะ เอ๊ะ ประโยชน์ของบ้านยังไม่หมดเพียงแค่นี้เองประโยชน์ของบ้านนะคะ ยังสามารถกันลม กันฝน แล้วก็กันแสงแดดได้อีกนะคะเด็กๆ แล้วก็มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ในบ้านแต่ละหลังก็จะมีห้องต่างๆที่อาจจะเหมือนกันหรือว่าไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ว่าห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ห้องหลักๆนะคะ ก็คือหนึ่งห้องอะไรคะเด็กๆ เคยเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมาก ห้องนอนนั่นเองนะคะ ห้องนอนเด็กๆเอาไว้ทำอะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ ห้องนอนเราก็เอาไว้หลับนอนพักผ่อนนะคะ สอง ห้องอะไรคะ ลองตอบคุณครูมาดูซิ เก่งมากค่ะ ห้องครัว ห้องครัวเอาไว้ทำกับข้าวประกอบอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาสามนะคะ ห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็จะเอาไว้รับแขกเวลาที่แขกหรือว่าญาติผู้ใหญ่มาหา หรือว่าเอาไว้นั่งดูทีวีกับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ สี่นะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำบ้านทุกหลังจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกๆบ้านต้องมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเด็กๆก็ต้องเอาไว้ทำอะไรคะ เก่งมากค่ะ เอาไว้อาบน้ำ หรือว่าขับถ่ายนั่นเองนะคะ อ่าพอเรามีบ้านแล้วนะคะ เราต้องหมั่นดูแลด้วยนะคะ ตรวจเช็คบ้านเราตลอดนะคะ อันดับแรกนะคะ ผู้ปกครองนะคะก็ต้องตรวจดูหลังคาบ้านว่ามันรั่วซึมไหม เป็นรูไหม ชำรุดไหมนะคะ สอง ปลั๊กไฟ สายไฟ รั่วไหม ขาดไหม สาม กำแพงบ้านหรือว่าฝาผนังนะคะ เราก็ต้องหมั่นตรวจดูว่ามันเป็นรูไหม มันชำรุดไหม มันมีรอยร้าวไหมนะคะ ต่อมาสี่นะคะ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำเราก็ต้องตรวจดูว่าปิดสนิทไหม น้ำรั่วซึมไหม มีน้ำหยดตลอดเวลาไหมนะคะ ห้า อุปกรณ์ทำความสะอาดและการทำความสะอาดบ้านนะคะ อุปกรณ์เรามีครบไหม เราต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ บริเวณรอบบ้านนะคะ เราจะทำให้บ้านน่าอยู่ยิ่งขึ้น ร่มเย็นนะคะ เราก็ต้องปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้สวยงามนะคะ เพื่อที่จะให้ร่มเงาเราลมพัดมาได้เย็นสบายนะคะ อ่า เราปลูกแล้วเราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาด้วยนะคะ เด็กๆ รดน้ำต้นไม้พรวนดินนะคะ ตัดหญ้าตัดกิ่งที่มันยื่นออกมานะคะ อ่าต่อมานะคะ เรามาดูพื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ อ่าเราบ้านหนึ่งหลังนะคะ ไม่ได้มีเพียงตัวบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ อาจจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละหลังนะคะ แล้วแต่พื้นที่บ้านของเรานะคะ ใครที่มีพื้นที่ใหญ่ก็จะมีพื้นที่บริเวณรอบบ้านกว้างนะคะ ใครที่มีพื้นที่เล็กหรือแคบก็จะมีพื้นที่บริเวณรอบบ้านแคบนะคะ อ่าเรามาดูกันว่าพื้นที่บริเวณรอบบ้านส่วนใหญ่จะมีอะไรบ้างนะคะ อ่าบ้านบางหลังนะคะจะมีรั้วล้อมรอบนะคะ อ่า สองนะคะก็อาจจะมีสวนหย่อมสนามหญ้านะคะ อยู่หน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านหรือว่าข้างบ้านก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ บ้านใครที่มีบริเวณกว้างหน่อยนะคะ ก็จะสามารถมีสระว่ายน้ำได้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำกิจกรรมว่ายน้ำออกกำลังกายนะคะ และสุดท้ายนะคะ บางบ้านบางหลังนะคะ อาจจะปลูกพืชผักไว้กินนะคะ หรือว่าไว้จำหน่าย ก็จะทำเป็นแปลงเกษตรอยู่ข้างบ้านนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการดูแลรักษาบ้านนะคะ ข้อนี้เด็กๆสามารถช่วยผู้ปกครองได้นะคะ โดยการที่จะปัดฝุ่นนะคะง่ายๆเลย เราช่วยผู้ปกครองปัดฝุ่น กวาดบ้านถูบ้านเด็กๆก็ทำได้นะคะ ต่อมาล้างห้องน้ำ อันนี้เด็กๆอาจยังทำไม่เก่งนะคะ เด็กๆก็คอยหมั่นสังเกตเวลาที่ผู้ปกครองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจผู้ปกครองนะคะ ต่อมาเช็ดกระจก เช็ดกระจกก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามนะคะมาถามเด็กๆว่าบ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไร ให้เด็กๆนะคะตอบคำถามและบันทึกวิดีโอมาส่งคุณครูนะคะ โดยที่ ตอบว่าบ้านของเด็กๆมีลักษณะอย่างไรบ้าง นะคะ หรือจะอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ และเด็กๆนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะเด็กๆ และรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปเวลาที่เด็กๆทำกิจกรรม หรือว่าคู่กับแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ